บอกเลยว่าเราไม่ได้อยู่ใต้ under ของผู้กำกับ ผู้กำกับอยู่ under เราผู้กำกับยังอยู่ under เรา นี่เราจะปฏิวัติวงการเอ็กซ์ต้า
ผมไม่ได้พูดอะไร
เอาคนอย่างกูมานะ ถ้าภาพไม่สวยนะ เดี๋ยวกูหนีลบไปโดนทหารตีขาแตก
พอว่าพอไหมพี่
เบื้องหน้าไปนู่น เบื้องหลังมานี่
ไอ้เหี้ย ตอนนี้มีถูกถุงเลย
ไม่ได้หรอกของไม่ได้เก็บเลยของที่บ้าน โดมข้างบนไม่มีเวลาให้เสร็จป่ะ
ฮุกที่หนึ่งอ่ะ แล้วพอแบบพอมันจบท่อนฮุกอ่ะมันก็มีคนส่งข้อความมามึงต้องวางกีตาร์ไปเว้ย
จบท่อนฮุกปุ๊บวางกีตาร์มีคนส่งข้อความมา
ใช่ช่วงนี้พี่คงต้องปิดร้านนะแล้วต้องรอประกาศไปก่อนอะไรเงี้ยเข้าใจพี่นะ
อ่า
แล้วมึงก็แบบรู้สึกว่าอนาคตมึงค่อยๆมืดลงจากข้อความนี้อะไรเงี้ย ระหว่างที่มึงแบบเศร้าๆอยู่อ่ะไฟมันจะค่อยๆเริ่มติดเลยเหมือนมีไฟช็อตจากมือถือจากรอบข้างมาแล้วมันก็ทำให้มึงรู้สึกว่าแบบเฮียเกิดที่อะไรขึ้นวะ แต่อยู่ๆอ่ะเสมือนว่าได้ยินเสียงกำลังใจจากเพลงอย่างเงี้ยมึงค่อยๆมองพวกไฟพวกเนี้ยแล้วค่อยๆยิ้มขึ้นมาเอาแค่นี้ก่อน
เบรกครับ and พี่ดิวค่อยๆไปก่อนนะครับ ค่อยๆลุกครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิมก่อนนะครับ speed สอง
ต้องต้องไฟเร็วเร็วสุดเลยเพื่อน
อีก speed หนึ่ง คัดครับ
เมื่อกี้มันไม่มีผมไม่มีคิวเนี่ย
ลืมพี่
อ่ะเดี๋ยวพี่ป๊อปเริ่มจากแคบก่อนใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวพอกว้างเห็นหน้าจอโทรศัพท์ปุ๊บเดี๋ยวผมให้คิวพี่หมู
ได้
นะครับ กล้อง และมองตรงขึ้นไปข้างบนพี่เดียวมองตรงขึ้นไปพี่หมู
มาแล้ว
โทรศัพท์มา
ประมาณนี้นั่งซึมไว้ เพื่ออาชีพก็มีอยู่อาชีพเดียวแต่ว่าแม่งเสือกเล่นไม่ได้ ค่อยๆหันไปมองเที่ย เกิดอะไรขึ้นของมองจากกล้องไปฝั่งขวา
ช้าๆดิวช้าๆค่อยๆหันมอง
มองช้าๆ อยู่ตรงนี้นะครับนั่งตรงนี้หันไปมองโทรศัพท์ที่วางอยู่ทีหนึ่ง ไม่ต้องจับพี่มองเฉยๆมองไว้อย่างนี้มองไว้ และหันขึ้นไปมองที่แอร์แล้วก็ค่อยๆยิ้มมุมปากเหมือนตอนนี้เราเห็นมิยาบิกำลังเต้นอยู่ข้างหน้าตัวเอง เขากำลังจะถอดบิกินี่ตัวข้างบนออก เอเค เอ็กว่ะ ครับ
มิยาบิ
ดีดี
มิยาบินี่ถือว่าวินเทจแล้วนะ
เฮียผมจะนึกชื่อผมจะนึกชื่อคนใหม่ๆก็นึกยังไม่นึกไม่ออก
ดูเท่
ไฟทางเส้นไอหลอดเราใช้ lighting
มีมีมีที่วัดกับ ที่มินิมาร์ท ได้นะครับ
มาพร้อมกล้อง
อ่าเราของของเราปิดก่อนที่ข้างใน
โอเคครับจะมีจุดเปลี่ยนแปลงของตัวเองนิดนึงคือหลังจากที่เราเศร้าๆอยู่ปุ๊บเนี่ยมันจะมีคิวไฟที่ค่อยติดขึ้นมาทีเนี้ยการติดของไฟอ่ะคือเราจะเริ่มต้นด้วยความสงสัยก่อนว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีไฟมันถึงติดวะครับพออยู่ดีพอไฟมันถึงติดปุ๊บเนี่ยเราก็แบบให้ feeling แบบสงสัยก่อนแบบเพี้ยเกิดอะไรขึ้นมาเราก็แบบค่อยๆลุกขึ้นมานั่งก็แบบมองไปรอบๆแบบไฟในห้องนี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมมันถึงกระพริบเป็นจังหวะอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราอ่ะจะให้คิวไฟ step สองอ่ะขอดูไฟ step ที่หนึ่งหน่อย อันนี้คือไฟ step ที่หนึ่งนะครับมันจะมาช้าๆอยู่เพื่อให้เราสงสัย ใช่ step ที่หนึ่งคือลุกขึ้นมานั่งปุ๊บแต่ว่าเรายังอยากได้ความเสียใจนะลุกขึ้นมาจากความเสียใจเสร็จปุ๊บก็แบบสงสัยว่าแบบคืออะไรวะอ่ะขอดูไฟ step สอง step สองพี่อันนี้คือ step สองแล้ว
ใช่ครับ
โอเค ทีเนี้ยพอจังหวะที่ไฟมันกระพริบอะเราอยากให้ feeling ค่อยๆเริ่มแบบเริ่มยิ้มออกมาแบบเฮียแม่งก็ไม่ได้ตายขนาดนั้นนี่หว่าเฮียผู้ชายเฮียคนเดียว นะเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราจะให้คิวเดินออก feeling ก็คือแบบยิ้มยิ้มนิดนึง มองตรงไปข้างหน้าแล้วก็แบบลุกเดินออกไปเลย แต่เราแต่ว่าเดี๋ยวเราระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะให้คิวไปเรื่อยๆมา อ่ะเรามือถือเครื่องนี้นะ
ไม่อยู่แล้ว
โฟมเข้าเฟรมครับโฟม
เข้า
แล้วลุกออกไปแล้วไปด่าพระ
อ่าอ่าใช่ใช่
ยังไงนะพี่
เปล่ากูว่าเขาเสียใจกล้องถอยมากว้างกว้างเสร็จไฟติดเขาลุกขึ้นมานั่ง มองมองไฟปุ๊บปุ๊บแล้วเขาลุกขึ้นมาเดินไปสักที่หนึ่งแล้วค่อย
ซึ่งตอนลุกขึ้นมาเดินคือไฟต้อง step สามแล้วถูกป่ะหรือว่าสองอยู่สองไหมพี่
สองก็ได้
จริงๆมันต้องไปแบบไปสดใสที่นู่น
เออหรือว่าจริงๆก็เห็นไฟแหละแต่ยังเศร้าอยู่แล้วก็เดินเดินออกไป
ของผมว่างั้น step เดียว
เออเดินออกไปแล้วก็ไปไปไปสดใสที่นั่นเลยแล้วกันเนาะ
เจอแสงสว่างที่นั่น
โอเคงั้นเดี๋ยวเรากว้างอันนี้ step สองไฟ
ครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมเล่นยาวไปเลยพี่ก็วางผมกว้างก่อนแล้วเดี๋ยวก็ขยี้แคบใน take เดียวกันโอเค สองครับ
อ่ะด้วยนะครับ
คือผู้หญิงคนนี้มันเศร้ามากเพราะว่ามันถูกแฟนที่คบกันมานานเนี่ยแบบคบกันมาแบบเจ็ดปีอะไรเงี้ยอยู่ดีๆเขาก็มาบอกว่าเขาไปต่อกับเธอไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยเราอยากได้ความเศร้านี้ออกมานะครับ พร้อมกล้อง โฟกัสอยู่ที่หน้าจอแล้วก็ลองเพ่งเข้าไปในข้อความเนี้ยมันมีความรู้สึกของผู้ชายคนนี้ออกมาอยู่ เพลง พิมพ์มาได้ยังไงวะเฮียว่าไปต่อกูไม่ไหวแล้ว โอเค ค่อยๆรวบรวมสติ
มองที่โคมไฟข้างหน้า
มองมาที่โคมไฟขวามือตัวเองตรงนี้
ไฟยืนอยู่
กว้างออกมา นิ่งไว้ตรงนี้แป๊บนึง
มองไปรอบๆห้อง ค่อยเดินออกไป
โอเคครับ
ตอนออกไม่ได้พี่
โอเค
ไม่ได้
สวัสดีครับ
ครับ อันนี้
วันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
ในซอยมืดหมดเลยเห็น สว่างสว่างเลยขอขอเข้ามาเยี่ยวขอเข้ามาเยี่ยวนะอีผู้กำกับบอกขึ้นขึ้นขึ้นมาหน่อย
ขอเข้ามาเยี่ยวเฉย
มันในซอยมันมืดหมดเลยมีตรงนี้สว่างเสียงดังเลยเข้ามาดูเข้ามาเยี่ยวผู้กำกับบอกอะไรนะบอกเดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายมาถ่าย
ผู้กำกับเขาบอกว่ากี่โมงนะ
โอ้เด็กดาวกี่โมงสี่
breakdown breakdown พวกเรา
สามทุ่มสี่สิบห้า
สามทุ่มสี่สิบห้า
สี่ทุ่มครึ่ง
สี่สี่ทุ่มครึ่งใช่ตอนนี้
นี่จะเที่ยงคืนแล้ว
เอ๊ะห้าทุ่มครึ่งแล้ว
ถามว่ารู้รู้อะไรไหม
เราไม่รู้อะไรเลยครับ
ไม่รู้
ไม่รู้เลยครับ
แต่บอกเลยว่าเราไม่ได้อยู่ใต้ under ของผู้กำกับผู้กำกับอยู่ under เรานี่เราจะปฏิวัติวงการเอ็กซ์ต้า
ผมไม่ได้พูดอะไร ผมผมไม่ได้พูดอะไรอย่างนั้นเลยผมรู้สึกว่าเราผมตามสั่งได้ถ้ายังจ่ายเงินอยู่ผมเลยต้องพูดดีๆใช่ไหมเราถ่ายตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่พร้อมหรือยังครับ
พร้อมพร้อมหรือยัง
ดูสภาพกูเริ่มเครียดกูพร้อมนะ เราคนอย่างกูมานะแล้วก็ภาพไม่สวยนะ
นี่วัยรุ่นนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วให้กูมาเล่นอะไรวัยรุ่นไปม็อบ
ใช่
คืออะไรกูโดนทหารตีขามาอย่างเงี้ยเหรอไม่โดนล็อกล้อแต่รถไม่อยู่
ไม่ใช่
ยิงทางนู้นเลยดีกว่า
ดูสภาพกูซ้อนจักรยาน
กูเคยกับมึงไว้ครั้งที่แล้วมึงจำได้ไหมว่าเราอยากบันทึกประวัติศาสตร์ร่วมกันใช่ไหมเพื่อน
ไม่กูต้องมาขี่จักรยานไง
มึงไม่ต้องขี่ มึงขี่
ในเรื่องคืออะไรกูไปม็อบแล้วโดนทหารตีขามาอย่างเงี้ย ใจหล่อใจ
เออหรือแบบอาร์มาเกดดอนหน้ามองขึ้นฟ้า ปุ๊บแล้วมันก็ทิ้ง ทิ้งแต่ตามองนะ
อ่ะ
จริงๆแล้วใน meaning มันเลยแบบซีเรียสเลยมันคือความหวังของชาติ แต่ว่าเราแค่จะไม่เล่าว่าความหวังของทุกคนมันไม่เหมือนกัน
อืม
เออแต่ว่ามันคือสิ่งที่อยู่บนนั้นแหละจัดมาพร้อมแล้วนะ สมาธิ
กล้องน้ำเป็ด
ค่อยๆมองขึ้นไปเฮ้ย เห็นบางอย่าง ก้าวๆเข้ามาที ปึ๊บอย่าเพิ่งนะมองค่อยๆมองมองตรงต่ำลงนิดนึง นะค่อยๆมองเลยขึ้นไป โอ้ เอามาเข้าไปอีกยิ้มยิ้มกว่านี้อีก ยิ้ม ไปกล้องไปปุ๊บไปที่โนะมองตรงโนะมองตรงไปข้างหน้า แล้วค่อยๆมองขึ้นฟ้า เชียร์แล้วยิ้ม ยิ้มไปบุกไป ความหวัง โอเค โอเคและคัด
ดี
เป็นไงบ้างครับน้องเดียว แสดงถึงครับ
สุดความสามารถนะครับ เต็มที่ผมน่าจะได้ออกกับพี่โน้ก็ ต่ำๆคนละนาทีอ่ะ
ได้ครับ
เป็นไงบ้างครับหลังจากถ่ายเสร็จแล้ว
ครับดีครับผมเองก็เป็นลูกค้าของปตทอยู่แล้วเหมือนกันก่อนจะถึงฉากเราคนดูต้องรอสิบวินาที Easter egg
วัยรุ่นหนีม็อบ
วัยรุ่นหนีม็อบก็โดนทหารตีขาแตก